สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่าน คลิปนี้นะคะมิ้นก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูข้อแตกต่างนะคะ ระหว่างสาวน้อยประแป้งกับถมยาประแป้งนะคะเพื่อนๆ ซึ่งลักษณะบอนสีทั้งสองชนิดนี้เขาก็จะมีความคล้ายคลึงกันมากเลยนะคะเพื่อนๆอ่าจุดสังเกตนะคะที่เราจะสังเกตได้ง่าย ๆนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของใบนะคะเพื่อนๆนี่นะคะก็จะเป็นบอนสีถมยาประแป้งนะคะ ใบของเขานั้นก็จะเป็นพื้นใบของเขานะคะเพื่อนๆก็จะเป็นสีเขียวอ่าตรงจุดใบของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีแดง สีชมพูแล้วก็สีขาวนะคะเพื่อนๆ ส่วนสะดือใบของเขานั้นนะคะ ก็จะเป็นสีแดงนะคะเนี่ยอ่านี่นะคะ เนี่ย นี่คือเขาเรียกว่าสะดือใบเนาะ <laughs> อ่าถัดมานะคะเพื่อนๆก็เราก็จะมาดูในเรื่องของก้านของเขานะคะ ซึ่งถมยาประแป้งเนี่ยก้านของเขาก็จะมีก้านสีน้ำตาลนะคะ นี่นะคะ เป็นก้านสีน้ำตาลเนาะ ก้านของเขาก็จะมีลักษณะที่คล้ายกับบัวนะคะ อ่า ถัดมานะคะเพื่อนๆเราก็จะมาดูบอนอ่าสาวน้อยประแป้งนะคะ ซึ่งสาวน้อยประแป้งเนี่ยลักษณะใบของเขาก็จะมีสีเขียวเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเราจะมาสังเกตตรงอ่า ตรงจุดของเขานะคะ จุดของเขาเนี่ยจะเป็นสีแดงแล้วก็สีขาวนะคะ กระจายอยู่ทั่วทั้งใบเลยเนาะนะคะอ่าแล้วก็สะดือใบของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกัน นี่แหละค่ะเพื่อนๆคือข้อแตกต่างของบอนสีทั้งสองชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถมยาประแป้งหรือว่าสาวน้อยประแป้งเนาะซึ่งบอนทั้งสองชนิดนี้นะคะ เพื่อนๆเขาก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมากๆเลย เราก็จะมาดูในเรื่องของใบแล้วก็ดูในเรื่องของก้านใบนะคะ นี่ก็จะเป็นบอนสีที่มิ้นได้ปลูกเขาไว้ที่บ้านทั้งสองชนิดเลยเนาะอ่านี่จะเป็นสาวน้อยประแป้งนะคะเพื่อนๆใบของเขาก็จะใหญ่สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่มิ้นจะให้มาดูนะคะ เนี่ย อ่าก็คือข้อสังเกตของเขาเราก็จะมาสังเกตกันแค่ตรงตรงใบของเขานะคะ เพื่อนๆตรงจุดใบตรงเนี้ย จุดใบของสาวน้อยประแป้งก็จะมีแค่สองสีเท่านั้นนะคะ ก็จะมีสีแดงแล้วก็สีอ่าสีขาวเนาะส่วนถมยาประแป้งนั้นก็จะมีสีที่เพิ่มขึ้นมาก็จะมีสีชมพูนั่นเองนะคะเพื่อนๆอ่า ส่วนวิธีการดูแลนะคะ ซึ่ง บอนทั้งสองชนิดเนี้ยเขาก็จะเป็นบอนสีพื้นบ้านเราทั่วไปเนาะ การดูแลของเขาก็จะเลี้ยงง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพียงแค่เราดูแลเขาในเรื่องของดิน เรื่องของน้ำนะคะ แล้วก็ในเรื่องของแสง ถ้าเราดูแลเขาทั้งสามอย่างเนี่ย ก็จะทำให้บอนสีของเรานั้นสามารถเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็มีใบที่สวยงามแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆอ่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't.